ฮัลโหล
เออฉันอยากเจอเธอนะ
ไม่ได้ดูจริงจัง
ฝ่าบาทเอ่อการขอแต่งงานเมื่อเย็นนี้ผมเองก็ไม่ได้อยากให้ผลออกมาแบบนี้
ดูลาพันเซลที่เป็นการ์ตูนแบบ ตอนอะ
ไว้คุยเรื่องนี้กันทีหลังนะ
เป็นตอนเป็นซีรีส์
คงอีกนานละ
ดูรู้เรื่องดิเพราะว่าดูแล้ว แล้วก็ดูอีก ดูแล้วแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีก เป็นเรื่องที่ดูแล้วแล้วก็ดูอีกจนไม่รู้จะดูกี่ครั้งแล้ว
เฮ้ย
มีเรื่องนี้กับ
โธ่คุณคะอย่าจะโทษตัวเองสิราพันเซลแค่ต้องการเวลาหน่อยการ
Star Butterfly ที่ดูบ่อยมาก
รับมือด้วยสาวหนุ่มมันง่ายซะที่ไหนล่ะ
Star Butterfly คือแบบ ดูจนเปลี่ยนภาษา
ถึงจะเป็นวัยรุ่นก็เถอะเรียกนะสักวันเธอต้องเป็นราชินี
<laughs> แบบลองดูภาษาอื่นแล้วอะ น้องๆใครซนสุด ซินดี้ <laughs> ซินดี้ซนแต่ว่าซนแบบน่ารัก ซินดี้ไม่ดื้อนะแต่ซินดี้แบบความเป็นน้องอะ น้องน้องนิ่งนิ่ง ใช่น้องน้องนิ่งแบบ น้องยังเขินเขิน แต่ถ้าอยู่แบบคนน้อยๆอะอะไรเงี้ยน้อง น่ารักคือน้องมามาปรึกษาผักว่า พี่ผักทำไงให้พูดกับแฟนคลับเก่งๆอะ <laughs> แล้วถามใคร <laughs> ถามผักคุ้ม ซินดี้ใจเย็นนะนี่พี่ผักนะ <laughs> นี่พี่ผักพูดเก่งเหรอ เฮ้ย ทำไมเห็นซินดี้มากดไลค์
ดีชะมัด
story <laughs> เลยซินดี้ตายยาก
คือฉันอยากพูดอะไรหน่อย
คันหน้า Matsuri อะทำผิวผักแบบแย่มาก เพราะว่าพักผ่อนน้อย <laughs> แล้วแบบหน้าแห้งมากแบบโอ้โห
ไม่ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันยอมรับนะว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงปฏิ
แต่งหน้าไม่ติดทาครีมก็ไม่ซึม Matsuri อะเนาะไม่ต้องมีถี่ๆก็ได้มันเหนื่อย
ฝันดีราพันเซล
ว่าย เหนื่อยนะมันเหนื่อยเหนื่อยมาก จริงๆ คือมัน enjoy แต่มันก็เหนื่อยเข้าใจปะคือมันสนุกนะชอบแต่มันเหนื่อยคือพอมันเหนื่อยแล้วมันก็อยากพักสักพักหนึ่งอะ เข้าใจไหมคือ จะให้แบบ ทำทำแบบโอ้ เป็นบ้าเป็นหลังไม่ได้ ไม่สบายเดี๋ยวป่วยอีกก็แบบโอ้ ไม่เอาทรมานคือ Matsuri มันไม่ต้องมีบ่อยมันถูกแล้ว
ห้าร้อยปีนี่ยังถือเป็นการฉลองพิเศษให้กับการร่วมงานครั้งแรกของเจ้าหญิงราพันเซลด้วย
มันไม่ต้องมีบ่อยมันเหนื่อยคนมันเตรียมนานมากแบบ
เพื่อเป็นการฉลองงานนี้เจ้าหญิงของเราได้ทำการออกแบบป้ายงานจับโคเวอร์กระชับมิตรขึ้นมาใหม่
คือมันไม่ใช่ทำแค่สามวันนั้นมันคือมันทำมานานมากแล้วว่าทุกคน <laughs> มันเหมือนเป็นโปรเจกต์หนึ่งอะแบบ โปรเจกต์นำเหนืองานแบบ เรียนจบอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ทำแค่สามวันไงมันคือมากกว่านั้นแล้วแบบ
ประชาชนพันเซล
มากกว่านั้นจริงๆ <laughs> ก็เลยแบบว่าพูดเลยว่าแบบเออทุกคนตั้งใจตั้งใจมากๆเพราะว่าทำแบบหลายกระบวนการความคิดจนได้มาเป็นการขายต่างๆมันเหนื่อย ปีละครั้งพอ
ช่างหัวหมอนั่นเธอเป็นฉันคงไม่สนอะไร
ไม่ก็ อ่ะ มากสุด หกเดือนครั้งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ได้แต่
เธอคงไม่รู้ว่าเสียงโห่คืออะไรสินะ
แบบนี้ไม่ได้จริงๆ มันเหนื่อย
ไม่ช่วยทุกคนไม่ชอบเธอนี่ชีวิตก็งี้
ที่มาของโชคดีนะ เอาจริงชื่อนี้คิดกับนิวสองคน เพราะว่าทักน้องไปแล้วให้ช่วยคิดชื่อน้องไม่ตอบ <laughs> ก็เลยวันนั้นเจอนิวพอดีแบบก็เลยนั่งคุยกัน
ได้ พอเธออุ้มเจ้านั่นอยู่เป็นอะไรที่โกรธที่เธอหลอกด่าฉันไม่ลงเลย
คุยไปคุยมาก็เลย เราขายของแบบ แบบเหมือนส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ที่เป็นกิมมิคของร้านก็คือเป็นสร้อยข้อมือกับ เซียมซีใช่ป่ะ แล้วมันดูเป็นสายมูใช่ไหม ก็เลยแบบเอออยากแบบให้ทุกคนโชคดี
พูดเรื่องหนูอยู่ใช่ไหม
ก็เลยแบบ ชื่ออะไรดีวะ ตอนแรกชื่อนำโชค <laughs> แล้วก็ไปไปมาก็เลยแบบอยากให้ทุกคนโชคดีนะ ก็เลยเอ้ยโชคดีนะ โชคดีนะ เราชื่อโชคดีนะไหม อะไรเงี้ย ผักขมสนใจคบ Rumor ไหม
ไม่พอใจของเขาดังก้องในหัวไม่หยุด
ถามใครเนี่ย
เซ็ง
ผิดคนปะเนี่ย
แต่ต้องยอมรับนะว่าเธอแซนด้าควรต้องฟังเราปล่อยเข้าไปซะ
เธอชอบฉันจริงๆหรือเปล่า เธอให้ฉันเต้นเหรอ เดี๋ยวนะ
รู้อะไรไหม
เธอชอบฉันจริงๆเหรอ <laughs> เธอให้ฉันเต้นเหรอ ให้ฉัน อยู่เฉยๆ แบบไข่สวยพอ ถ้าฉันไปเต้น ฉันจะไม่สวย ฉันจะเป็นแย้ <laughs> เธอลองเต้นดูสิ มันเป็นแย้อะ ฉันอะ หมายถึงฉันอะเป็นแย้
อย่างยิ่ง
<laughs> เธอลองเต้นดิ เธอเต้นแล้วมันดูดีไหม ฮะ ฉันไม่ใช่คนที่เต้นแล้วดูดี จริง ลอง ลองเต้นแล้วดูกระจก มันแย้จริงๆ ไม่ได้โกหก ฉันลองแล้ว ไม่ใช่ว่าฉันไม่ลอง
อะไรลุงมอนตี้น่ะเหรอเขาคนอ่อนโยนที่สุดในโคน่าบอกให้นะถ้ามีใครทำให้เขาไม่ชอบได้แล้วก็คนคนนั้นต้องเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดโอ้คุณพระช่วยเขาคือคนที่โห่ใส่เธอนะ
ฉันพยายามแล้ว มันแย่มาก <laughs> มันไม่แย่ธรรมดามันแย่มาก มันแย่ มันแย่มากเลย <laughs> จริง
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะนี่
ๆ มันเท่ ใช่มันเท่
อืมนี่ขอดูให้ชัดๆหน่อยเพราะว่าตะกี้แค่ชายตามองนิดเดียวนี่ไม่ใช่มอนตี้ไม่นี่
แต่เธอลองสิ คือคนอื่นเต้นแล้วมันดูดี แต่ฉันน่ะไม่ ฉันไม่ ไม่ใช่ฉันไง
เป็นคนไร้มารยาทเอ่อ
ฉันมันแย่มากอะ เมกหน่อยก็เมกหน่อยไง เมกหน่อยมันไม่ได้ใช้ขาแบบนี้อะ
มอนตี้เป็นคนรัก
<laughs> เมกหน่อยมันแทบจะไม่ใช้ขาเต้น ใช้แต่ใช้เข่า <laughs> อันนี้มัน ไม่ได้เก่ง เข้าใจไหมคุณพี่ คุณพี่ต้องลองคุณพี่ลองดูแล้วคุณพี่จะเข้าใจ
ใช่ ขอบคุณมากนะ
แล้วถ้าพี่ติดเซมเพลงนี้ ติดเซม
บอกว่าเขา
ติดให้ติดเพลงปกติก่อนเนาะ <laughs> อืม จริงแค่ดูยังเหม่อเลยขอร้อง แต่ถ้าเพลงนี้มา นิกกี้ ขอเลย นิกกี้ center เหอะ ว่าย แบบ นิกกี้ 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 <laughs> ไฟบังคับแบบเป็นเป็นเพลง จี อี เหรอ เขาไม่ให้หรอกค่ะ เพลงเนี้ย น่าจะเป็นเพลงอื่นมากกว่า อ๋อ วันหนึ่งเหรอ ถ้าวันหนึ่งมาผักลาออก
ต้องทำให้เขาเห็นให้ได้
<laughs> ลาออกค่ะ สรุปมาเลยจ้าสิงหน้า
ทำของ
อ่ะสมมติถ้าเพลงนี้มาแล้วผักต้องเต้นทุกคนต้องเต้นเป็นเพื่อนผักนะ ได้เปล่า
ว้าว ทาสีได้ดูดีกว่าบ้านที่
ทุกคนต้องอัดคลิปลง TikTok
ทำไว้เมื่อตอนสร้างร้านนี้
YouTube ก็ได้
นะ
ไม่เอา ไอ จี เอา TikTok กับ YouTube เอาดิ
เออ
ถ้าผักต้องเต้นเพลงนี้ทุกคนต้องเต้นด้วยปะล่ะ
เกลียดฉันนี่ไม่เอานะแล้วพอแล้วแต่ถ้ามอนตี้ได้รู้จักฉันดีกว่า
ปะล่ะปะล่ะ เป็นแย่ไปด้วยกันไหม
คนที่เกลียดเธอคือมอนตี้เหรอ
<laughs> ได้ดิพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
ฉันเนี่ยนะรักเขาไม่ฉันเกลียดเธอ
ต้องเห็นทุกคนเต้นนะ ฉันอัดหน้าจอไปแล้วฉันจำได้ว่าใครเป็นใคร
และเธอไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้
จริงด้วย
ไอ้นะ
โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะ สบายดี
มีคนให้เป็นของขวัญมาและฉันก็หาทางใช้มันอยู่
<laughs>
ทำอยู่นาน
คุณต้องเต้นเองนะคะ
กว่าจะ
ห้ามให้ใครมาเทรนเข้าใจไหม
ใช่ ใช่มีอะไรให้ช่วยครับคุณ
ขนาดผักขมยังไม่ให้ใครมาเทมาเทรนเลย
เออ
ผักขมก็ยังเป็นผักขมคนเดิม
เอ่อ มิส มิสซี่ มิสซี่
เกี่ยวปะวะ
มิส มิสซี่ ฉันขอซื้อเยลลี่บีน ทุกชนิดเลยยกเว้นสีเขียว เพราะฉันเกลียดสีเขียว
ฮ่าฮ่า
ใช่
รสนิยมเหมือนกันเลยนะจะบอกให้
ฉันก็เกลียดสีเขียว คือผักไม่ได้บูลลี่นะ คือไม่ได้บูลลี่เพลงอะไม่ได้บูลลี่ท่าเต้นด้วย
โอเคก็กินกันบ้างแต่แบ่งให้มันด้วยเป็น
คือมันเท่เว้ยชอบ
โอเคไหนคิดดูสิ
อยากเล่นได้แต่แต่ฉันเต้นแล้วไม่
ถ้าคริปโอริโอไม่กินบลูเบอร์รี่ก่อนแข่งมันจะเฉื่อยชาพอมันเฉื่อยชามันก็จะไม่ยอมวิ่งพอมันไม่ยอมวิ่งการจับ
ฉัน ฉันแย่อะ <laughs> ฉันแย่มากอะเข้าใจไหม
ฉันรู้นายจะบอกให้ฉันอย่าเก็บเรื่องนี้มาคิดแต่นี่เป็นแค่การเข้าใจผิดเท่านั้นเองฉันต้องไปคุยให้เข้าใจ
ไม่ได้จริงๆ อย่าฝืน ฝืนแล้วเป็นไง จุดจบของผักขม <laughs>